สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency เอ้ย ถูกแล้วนะครับผม อ่า พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ช่องฟรีคริปโตนะครับผม ช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับผม ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับผม หรือไม่ได้มาแนะนำให้เทรดตามผมนะครับผม คือเรารับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับผม ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญการลงทุนนะครับผม ย้ำนะครับผม ผมไม่ได้มาแนะนำให้เทรดตามนะครับผม และแน่นอนช่องของผมมี คติก็คือ เราคือเหาฉลามที่เกาะวาฬแจ๊ะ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  กินกินแพลงก์ตอนไปกับวาฬนะครับผม โอเค โอเค งั้นเรามาดูภาพรวมตลาดกันเลย เขียวปีนะครับผม เขียวขจีนะครับผม ยังก็หลุมสองหลุมนะครับ อ่า บี ที ซี เนี่ยนะครับ โห หกหมื่นหกพัน สวยงามนะครับผม ตะการตา บวกมาที่ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ Ethereum เนี่ยสิครับ ชื่นใจเลยนะครับผม บวกมาที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ นะครับผม bnb เอาง่ายมันเขียวแบบทุกเหรียญนะครับผม ผมไม่รู้จะบอกว่าเหรียญไหนมันแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวไหนกันดีเอ่ย วันนี้ก็จะเป็น vet ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับผม ว่ามันไปถึงไหนแล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นเหรียญลิงก์นะครับผม อ่า แล้วก็ดู Ethereum บวกกับ sol แล้วก็เหรียญอื่นๆแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม Altcoin Season ก็ยังอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผม ปิดไป นะครับ Market Cap นี่ อยู่ สองจุดหก แล้วนะครับผม น่าจะเยอะสุดแล้วหรือเปล่านะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับผม น่าจะใช่นะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ Extreme แปดสิบสี่ นะครับ โอเค ปิดไป อันนี้นะครับผม เรามาดูข้อมูล On Chain กันบ้าง ปรากฏว่า บี ที ซี ก็ยังดำดิ่ง เหลือน้อย ถดถอย ลดน้อยลง กระจิตริดเหมือนเดิมนะครับผม อ่า หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าผมก็ยังไม่มีเลยนะครับ อืม ใครมีก็ขอหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูล เกี่ยวกับเทรนในการค้นหานะครับผม Bitcoin เริ่มโงหัวขึ้นมาแล้วนะครับผม เราดูช่วงนี้ครับผม ขึ้นไปสูงมากเลยนะครับผม ถ้าเราขึ้นไปได้สักเท่านี้ แรงโฟโมก็น่าจะเข้ามาในตลาด นะครับ ถ้าเราไม่ผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟกันเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวไหนเอ่ย bnb นะครับผม ผมขีดไว้ว่ายังไง อ่า ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาบนนี้นะครับผม ที่เป็นแนวต้านสำคัญที่ประมาณ ห้าร้อยสิบห้าถึงห้าร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้กราฟก็ยังดูทรงๆอยู่นะครับ ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าโอเคครับผม แต่ว่าเนี่ยครับผมตีไว้นะครับผมว่าผมจะรอรับแถวๆนี้นะครับผมในกรอบสองกรอบนี้นะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะลงมาถึงนะครับผม อ่า เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่มีของนะครับผม แล้วถ้ามันไหลลงมาแบบนี้นะครับผม แล้วไซด์เวย์ ผมถือว่ามันจะสวยงามมากๆเลยนะครับผม อืม แล้วก็เป็นจุดที่ พอจะเข้าซื้อได้นะครับผม จุดนี้นะครับผม ถ้าไม่หลุดนะครับผม จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผม ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นไปได้ที่มันจะลงมา test เส้นนี้นะครับผม รวมทั้งเส้นข้างล่างนี้นะครับผม อ่า จุดที่มันจะลงมา test ผมก็คิดว่านะครับ ถ้ามันลงมานะครับผม ก็มีทั้งจุดนี้นะครับผม ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ก็จุดนี้ สี่ร้อยห้าสิบ อะไรราวๆนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ลากอีก อึ๊บ เนี่ยนะครับ ในบริเวณกรอบๆนี้นะครับผม ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่ bnb จะลงมาเล่นแถวนี้นะครับผม อ่า แต่ว่าเป้าโดยรวมผมก็ยังมองว่ามันควรจะไปที่ตรงนี้อยู่ดีนะครับผม แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ควรจะต้องมีจุด stop loss ถูกต้องไหมครับผม อืม โอเคนะครับสำหรับ bnb แล้วก็ไปดู Solana กันนะครับ อ่า Solana นั่นไง โอ้โห ผมวาดไว้ตอนนี้ มันดัน ไปไกลกว่าที่ผมคิดไว้ เยอะนะครับผม มันค่อนข้างจะล้ำเกินความคิดผมไปไกลนะครับ อันนี้ผมได้ขีดไว้ว่ามันจะขึ้นมาถึงแค่นี้ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห มันล่อซะไปตรงนี้เลยนะครับผม แสดงว่าเป้าต่อไปของเราก็คือ จะตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย ก็ดูกันเอาเองนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมคิดว่าการพักตัวสักหน่อยก็จะดีนะครับผม มันวิ่งมาเหนื่อยแล้วนะครับ ลงมาพักสักนิดสินะครับ เผื่อใครยังไม่มีของ เพื่อนๆก็จะได้มีของนะครับผม เพื่อจะได้มีแรงขึ้นต่อไปที่จุดนี้ หรือใครยังไม่มีของก็รอก่อนนะครับผม ก็จะได้ไม่ต้องเจอความเสี่ยงที่สูงนะครับผม อ่า ป้องกันความเสี่ยงไว้ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ย มันแทบยังไม่ได้มา retest เส้นสีเขียวผมเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่า ผมลบออกก่อน อ่า ประมาณนี้สำหรับ Solana นะครับผม ก็ยังมองว่าดูดีอยู่นะครับผม ก็ผมก็ยังไม่เห็นอะไรใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงละ อ่า หนึ่งชั่วโมง ผมเห็นเป็นเกิดการพักตัวแน่นอนนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีการ เออ เอาขีดยังไง อ่า นี่ อ่า แน่ แน่นอนนะครับผม คาดว่าน่าจะ sideway มาสักพักนะครับผม ใครยังไม่มีของก็ รอซื้อบริเวณแถวนี้ได้นะครับผม อ่า ที่ผมได้ขีดไว้เส้นสีขาวนี้จุดหนึ่ง แล้วก็อาจจะแบ่งไม้เข้าแถวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผม อ่า ควรจะแบ่งไม้ป้องกันความเสี่ยงนะครับผม ความเสี่ยงสำคัญที่สุดนะครับผม เงินเราต้องไม่หายนะครับ สำหรับโซลาร่าก็ประมาณนี้ครับผม ก็ยังเป็นไปตามแผนที่ได้คิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ลองดู time frame week บ้าง สุดปังนะครับผม มันแท่งไหนวะเนี่ย แท่งนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม นี่ก็คือเป้าใหญ่นั่นเองที่ผมได้วาดไว้ใน เอ่อ เนี่ยนะครับ นี่ ที่ผมได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมว่าเป้าต่อไปของเราคือที่นี่นะครับผม ก็คือไฮเก่าของมันนั่นเองที่เป็นไส้ๆนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยมัน break time frame week แล้วนะครับผม ถ้ามันปิดได้อย่างนี้ผมถือว่ามันจะสวยงามมากแล้วเราก็มีโอกาสที่จะไปตรงนี้นะครับผม อืม นั่นเองนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเติม เติมกาวนิดนึงนะครับผม ก็เนี่ยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้ขีดไว้นั่นแหละนะครับผม ถ้าไม่เป็นตามแผนก็ stop loss เท่านั้นเอง โอเค แล้วตัวต่อไปก็เป็น vet ที่ผมได้พูดไปว่า นี่ไงกล่องที่ผมได้ขีดไว้ เห็นไหมครับ มันชัดเจนเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ครับ เด้งมาแล้วยืนไหว sideway พุ่งขึ้นมาเลยนะครับผม อ่า นี่คือจุด stop loss หรือจุดรับซื้ออีกจุดหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เข้าไปแล้วนะครับผม ตัว vet นี้นะครับ เพราะว่ามันน่าสนใจนะครับผม แต่ผมไม่ได้มาบอกให้เพื่อนๆมาซื้อตามผมนะครับ เพราะว่า ต้นทุนเราไม่เท่ากันนะครับผม อ่า ผมได้ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม อ่า อาจจะมาบอกเพื่อนๆช้าหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Chainlink นั่นเองนะครับ นี่ครับผมก็ได้ตีกรอบไว้ว่าถ้ามัน ยืนไหวแล้วเบรกตรงนี้ได้นะครับผม โอ้โห มันจะสวยงามตระการตามากๆเลยนะครับ นี่นะครับ Chainlink มุมมองของผมก็ยังถือว่าสวยงามนะครับผม สวยมากๆนะครับ โคตรสวยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ Chainlink นะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญที่มีพื้นฐานที่ดีด้วยนะครับผม อืม เป้าของผมก็คิดว่านะครับผม อืม น่าจะอยู่ราวๆนี้ก่อนละกันนะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปด สามสิบสอง แล้วกันนะครับ แถมเป็นทิปให้นะครับผม ประมาณนี้ โอเค ถ้าหลุดก็อาจจะได้ stop loss ไกลหน่อยนะครับผม เออเขาวัดกันยังไงอะ เออ นี่หรือเปล่านะครับ อ่า โอเค เนี่ยครับผม อาจจะ stop loss แบบนี้ ได้ก็ตีเป็น high เดิมก่อนนะครับผม อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็ได้ ยี่สิบแปด ถ้าเสียก็เสีย ยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ก็เลื่อน stop loss นะครับผม นี่ อ่า เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับผม ก็พอคุยกันรู้เรื่องนะครับ ถ้าแบบนี้ ก็พอได้นะครับผม อืม ว่าถ้าหลุดนี้ก็อาจจะเสียทรงแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับ Chainlink นะครับผม อ่ะ ผมวาดไว้เหมือนเดิมเลยแล้วกัน เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันคุ้มไหมก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผม แต่ผมไม่ได้มาแนะนำให้เทรดตามนะครับผม อ่า เรามีตัวไหนอีกเลย มาติกนะครับผม อ่า นี่ผมได้วาดกรอบไปนะครับผม น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือจุดเข้าซื้อที่สำคัญนะครับผม จุดเข้าซื้อที่สำคัญถ้ามันยืนอยู่นะครับผม ถ้ามันแท่งนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว ถ้ามันยืนอยู่ได้ ผมถือว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับผม เพื่อที่จะเบรกขึ้นไปนะครับผม อ่า เป้าแรกก็เราไม่ต้องไปหวังไกลมากก่อน ก็เทิบทิปไปทีละนิดนะครับผม ก็คือที่ตรงนี้นะครับผม ราวๆนี้นะครับ ผมก็ตีกรอบให้ละกันประมาณนี้นะครับผม ถ้ามันยืนไหวนะครับผม อ่า แล้วเราก็ค่อยไปช่องประมาณนี้ อ่า มันอาจจะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับผม อ่า แต่ที่สำคัญก็คือ ให้เรา จำกัดความเสี่ยงออกด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันขึ้นไปถึงเป้าใหญ่นะครับผม stop loss ก็คงใต้นี้นะครับผม จุดซื้อเราอยู่ตรงนี้ อ่า ก็เนี่ยครับ ได้ ห้าสิบสี่ เสีย ยี่สิบหก ก็โอเคไหมก็ผมก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับ โอเค มาดู บี ที ซี Dominance กันหน่อยครับ อ่า ก็เหมือนเงินจะ ไหลกลับเข้ามา บี ที ซี อยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับผม เหรียญอีก เหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจก็ ไว้ผมจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับผมเป็นพอร์ตเล็กๆน้อยๆของผมนะครับผมที่ผมได้เทรดไว้ใน เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผม อ่าก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ทำตามแผนของตัวเองนะครับผม สำหรับ ช่วงที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ อ่าอีกกระเป๋าหนึ่งก็ บวกน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับผมผมก็ แบ่งเงินเทรดนะครับผม เป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่าแล้วก็เป็น พอร์ตสุดท้ายนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นพอร์ตเงินออมของผมแล้วนะครับผม อันนี้ผมเอาไว้ เพียงแค่เอามาเทรดเท่านั้นนะครับผมก็จะมีเงินเงินเล็กน้อยๆนะครับผมผมไม่ได้เทรดเก่งเหมือนคนอื่นเขานะครับผมคนอื่นยังเทรดเก่งกว่าผมอีกเยอะแยะนะครับผม ยังไงก็นะครับ ฝาก เพื่อนๆด้วยนะครับผมอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่าถ้าผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปด้านล่างหรือถ้าใครอยากให้วิเคราะห์เหรียญไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมเราคือเหาฉลามที่เกาะวาฬนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมตั้งใจทำทุกคลิปนะครับผม โชคดีครับ